สวัสดีค่ะ ทุกวันไปกับพัชรีค่ะ เลิกงาน เดี๋ยวนี้มีรถบ่ล่ะ เลิกงานค่ะ เลิกงานแล้วอันก็เลย ก่อนสิฮอดบ้านนะคะ อากาศเย็นๆ ลมวีวีนะคะ มาเบิ่งวิวบรรยากาศของท้องฟ้าแล้วกะอันทะเลนะคะ เพราะว่าเฮาบ่เห็นอากาศจั่งซี้โดนแล้วค่ะ เฮาบ่เห็นวิวโดนแล้วนะคะ ก็เลยมาหาเบิ่งวิว เป็นอีกมุมหนึ่งที่เฮาไปเบิ่ง เป็นอีกมุมหนึ่งที่เฮาเบิ่งมื้อนั้น แล้วกะเหลียวบ่เห็นหยังเลย แล้วกะมื้อนี้มีมื้อที่ว่ามัน อากาศมันถ่ายเท อากาศมันใสนะคะ เฮามาเห็นรอบๆกัน ว่าเป็นจั่งใด เอา บ่มีหม่องไปตัวละเนาะ พี่คนลงไปปุ่น เอาลงจั่งใด ไปใหม่ก่อน พี่ ทางพี่ก็ลงได้ ไปค่ะ โอ้ มีต้นอันนี้นำ นี่ต้นอันนี้งามๆ นี่ คล้ายๆต้นกระบองเพชรนี่ เป็นตระกูลเดียวกันก็จั่งซั้นล่ะค่ะ นี่ <coughs> ตรงนี้นะคะ เป็นผา เป็นหน้าผาเลยล่ะ แต่ว่ากะ เฮาก็ระมัดระวังค่ะ เบอร์รี่อะไรเอ่ย กินได้บ่ บักอีหยัง ใบคือหญ้าเนาะ ใบคือหญ้า หน่วยแข็งแข็ง ดมสิ ปาถิ่มเข้าป่า ไปต่อค่ะ นี่เฮามาเบิ่งวิวกัน อู้ย สูงคักแท้ล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจับโทรศัพท์ก่อนค่ะ โอ้ย สูงแฮงนะคะ พู้น สูงแฮง สูงแฮง นี่เป็นวิวใกล้ๆบ้านค่ะ เพราะว่าอัน มื้อนั้นหมอกหลายนะคะ แต่ว่าบ่แม่นจุดเดียวที่เฮาไปเบิ่งค่ะ คนละจุด <coughs> ตัวนี้บ่สูงส่ำตัวนั้น ตัวนั้นสูงแฮงอยู่เทิงเขา ตัวนั้น มื้อนั้นที่เฮาไปเบิ่งรอบแรกที่เฮาเบิ่งวิวคือภูเขาลูกนั้นนะคะ นั่นก็บ่สูงส่ำนี้ แล้วก็ยาวๆๆๆๆๆลงไป แล้วถัดไปอีกสองลูกค่ะ ที่ว่าเฮาลงคลิปไปเบิ่งวิวมื้อที่หมอกลงนะคะ มื้อนี้อากาศแจ่มใสค่ะ บ่มีหมอก หมอกบ่มีเลย ปู๊น อันนี้เอิ้นว่าสแตนเวลค่ะ ลงไปตารางเอิ้นว่าสแตนเวล เป็นจุดชมวิวที่ไผไปไผมาก็จะต้องมายืนถ่ายรูปจากมุมนี้นะคะ ไผไปไผมาเขาก็สิมายืนถ่ายรูปอยู่มุมนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นจุดที่ว่าป๊อปปูลาร์แฮงนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนซิดนีย์สิต้องได้ไปเที่ยวบริดจ์ ที่จะต้องได้ไปเที่ยวสะพานเลียบเขาหม่องนี้ค่ะ งามๆ มื้อนี้ลมนะคะ ลมมีตั้งแต่ลมหัวขาวๆ มื้อนี้พัดน้ำขาวๆ นะคะ เหลียวไปนั่นคือน้ำค่ะ น้ำทะเลสุดลูกหูลูกตาเลย อุ้ย ลมก็วีวี มื้อนี้แต่บ่ลมแฮงเท่าใดค่ะ บ่ได้ตะคอกใส่กันปานใด <laughs> บ่ได้ฮ้องใส่กันปานใด <laughs> พู้นนะคะ พุ้น ทะเลสุดพุ้นเลย แต่ว่าตอนนี้นี่จับโทรศัพท์ก่อน เพราะว่าอันตารางนี่นะคะ สูงแฮง ประมาณตึกหกเจ็ดชั้น 10 ชั้นได้ละมั้งนี่ ลักษณะการยืนของเฮาคือ เอ้า ผู้บ่าวน้อยคือมายืนอยู่นี่ พุ้นผู้หนึ่ง อันผาออกมาจังซี่นะคะ ผาออกมาจังซี่ ลูกที่เฮายืนตรงนี้คือเป็นผาออกมาแบบนี้นะคะ กะตารางบ่มีอีหยัง แล้วกะยื่นออกมาแบบนี้ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ขออนุญาตซูมจักหน่อย นี่ค่ะ เอาหน้าตาคือเป็ดเนาะ ผาเพิ่นก็ได้ นี่ค่ะ หน้าตาคือเป็ด เหลียวเบิ่งทะเล มื้อนี้ทะเลสีสวยค่ะ เหลียวเห็นวิวแบบสุดลูกหูลูกตา เพราะว่าปกติแล้ว ตลอดระยะเวลา 2-3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เต็มๆ 4 อาทิตย์เลย ฝนตก แล้วกะสองมื้อก็ฝนตก บ่ค่อยมีแดดแบบนี้นะคะ มื้อนี้มีแดด แต่ว่ามันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว หนาวแฮงแล้วกะลมพัดแฮงๆ เฮามาส่องเบิ่งดูล่ะคะ หม่องนี้เกิดอะไรขึ้นอยู่ตารางนี่ เดี๋ยวจับโทรศัพท์ก่อน โอ้ย คันโทรศัพท์ตกลงไปพุ้นก็บ่ได้นำไปเก็บแล้วเด้อค่ะเด้อ <laughs> บ่ได้นำไปเก็บพุ้น นี่เลียบลงไปค่ะ นี่เลียบผา สุดเขตผานะคะ สุดเขตผานี่คือจุดข้างบนของภูเขาค่ะ ข้างบนของภูเขา เบิ่งไกลๆ นี่จักหน่อย เขาเฮ็ดหม่องนี้ไว้ให้คนอัน <coughs> มาชมวิวนะคะ มาชมวิว มาถ่ายรูป แล้วก็ถัดไปอีกจักหน่อยสิเป็นโรงแรมค่ะ ถัดไปอีกจักหน่อยสิเป็นโรงแรม เหมือนผักขี้เหล็กแท้ล่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ถัดไปจักหน่อยสิเป็นโรงแรมนะคะ แล้วกะคันสมมุติว่ามันอันนี้แดดออกแล้วกะร้อนจักหน่อย สิไปอยู่ค่ะ สิเดินเขาเลียบนี่ไป เลียบตรงนี้ไป แล้วสิมีน้ำตกอยู่ทางหลังนี่นะคะ แต่ว่าคันเกิดเฮาเดินไปน้ำตก เฮาสิบ่เห็นน้ำตกค่ะ เฮาสิเหลียวออกมาทางนอกแบบนี้ เหลียวบ่เห็น เพราะว่าเฮาสิยืนอยู่เทิงน้ำตกนะคะ น้ำตกสิอยู่ฝั่งนั้น ถ้าเกิดว่าเหลียวมาแต่ตารางคือน้ำตกไหลออกจากภูเขาเลย ไหลออกจากภูเขางามๆ นะคะ เดี๋ยวมื้อใดได้ลงไปตารางพุ้น เดี๋ยวสิถ่ายรูปขึ้นมาให้เบิ่งค่ะ เป็นจั่งใด งามบ่ เดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อนจักหน่อย หนาวนะคะ หนาวแฮง หนาวหนาว ลมแฮงค่ะ ใกล้ฮอดฤดูกาลที่สิเบิ่งปลาวาฬแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นจุดสูงๆ แบบนี้ คันสมมุติว่าเป็นหน้าหนาวๆ นะคะ เขาเจ้าสิมายืนเบิ่งแล้วก็เหลียวไปก็สิเห็นปลาวาฬค่ะ ปลาวาฬ แล้วแต่ว่าส่วนมากเขาก็สิไปหาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งจุดที่ได้เฮาไปรอบแรกพู้นนะคะ เขาจะไปเบิ่งใกล้ๆ จั่งซั้นแล้วแบบว่ามันสิมีปลาวาฬว่ายน้ำเข้ามาใกล้ๆ ฝั่ง เฮาก็สิเห็นเขาพ่นน้ำ เขาว่ายน้ำอยู่ใกล้ๆ กัน ลางเทื่อก็สิมีโลมา ลางเทื่อก็สิมีปลาวาฬนะคะ เพราะว่าเขาสิลงไป เขามาตั้งแต่ฝั่งทางหนาวๆ ฝั่งมาจากใต้ขึ้นไปทางเหนือ <coughs> ลอยลงไปพี้ หนาวแท้ล่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหน้าเบิ่งปลาวาฬแล้ว เฮาสิไปเบิ่งปลาวาฬกันค่ะ มันสิมีจุดเบิ่งปลาวาฬ หรือไม่ก็มีทัวร์ให้เฮาไปเบิ่งปลาวาฬนะคะ แต่ว่ามื้อนี้กลับบ้านก่อน หนาวแฮง หนาวเย็นจัดๆ เลย สูงสูง <laughs> สูงแฮง เสียดายบ่ได้เอาชาหรือว่ากาแฟมานำค่ะ ถ้าซั้นเฮาก็สิได้ยืนโดนกว่านี้อยู่ เพราะว่าหยัง หนาวแฮงนะคะ นี่บักหน่วยอันนี้เป็นตากิน เป็นตากิน หน่วยเหลืองๆ นี่ เป็นตากินหอมๆ <coughs> ตรงนั้นก็มีอีกจุดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าผู้บ่าวน้อยหว่างหั้นนั่น เขาเจ้าไปยืนเบิ่งอิหยังกัน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งจุดนั้นกันนะคะ นี่ก็สิเป็นบ้านเรือนอยู่เทิงภูเขาค่ะ <coughs> ขออนุญาตไอ <laughs> ไอแล้วไออีก อันนี้เป็นบ้านเรือนอยู่เทิงภูเขานะคะ บ้านเรือน บ้านอยู่เทิงภูเขาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย อยู่กันแบบนี้ ย่างไป ย่างไปเรื่อยๆ บ่ทันฮอด เขาเจ้าก็มาเบิ่งวิวคือกันตัวนี้ โอ้ย มีแนวสิให้เบิ่ง ไปเบิ่งอันนี้ก่อน โอ้ย ดอกกุหลาบคือเป็นตาฮักแท้ล่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ เจ้าของบ้านให้เบิ่งดอกกุหลาบแหน่จักหน่อย นี่ดอกกุหลาบค่ะ ดอกน้อยๆ หนึ่ง แต่ว่าดกแฮง ให้หอมแหน่ ว้าว หอมแฮง หอมหอม หอมแบบว่า เหมือนอยู่ในอันน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ หอมแฮงนะคะ นี่ดอกกุหลาบทั้งนั้นเลย ดอกน้อยๆ ค่ะ แต่ว่าหอม พลังหอมเขาสุดยอดอีหลี จักพันธุ์อิหยัง แต่ว่าดกแฮง ดกเต็มต้นแบบนี้งามค่ะ งามแฮง สีสดเลยล่ะ อันนี้สีจริงนะคะ สีจริงบ่ได้ปรับกล้องแต่อย่างใด เอามาเยี่ยวหยังหมอนี่ สวัสดีครับ ฮัลโหล Hi เห็นน้ำด้วย คนมาเบิ่งคือกันค่ะ Hi น่าฮักออโตเอเตะ ผู้ใดกายไปกายมาก็ทักทาย ทักทายไหว้ตลอด มีฮอดผักนอก <laughs> เดี๋ยวสิเก็บเมือไปกินกับป่นกับตำบักหุ่งอยู่นี่เด้ ผักนอกนี่ อากาศจังซี่ ยังมีผักนอกอยู่ ว่าแม่นตายเบิดแล้วนะคะ ไป เฮาเบิ่งวิวกันต่อดีกว่า อย่าคาเป็นผีบ้ากับผักนอกหลาย มาแล้ว อุ้ย นี่คืออีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตะกี้เฮาไปหม่องนี้กัน ตอนนี้เฮามาฮอดนี่ โอ้ว้า งามกว่าเก่า งามกว่าเก่า งามกว่าเก่าแฮง นี่ เลียบค่ะ เลียบหน้าผาเลย เฮาสามารถไปเบิ่งใกล้ๆ ได้บ่ นี่ สูงแฮงนะคะ เฮามายืนแบบว่าเป็นผาแบบนี้ค่ะ เป็นผาแบบจังซี่ นี่ เหลียวไปคือคนหน้าบึ้งแท้ละเฮ้อ โอเคค่ะ ฮอดนี่นะคะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ค่ะ มุมนี้เป็นมุมที่ถ่ายรูปงามๆ ถ่ายรูปงามๆ นะคะ นี่ ซูมก่อนจักหน่อย หากะแล้วว่ามันเห็น นี่ค่ะ ก็เป็นมุมเหมือนมุมหว่างหั้นล่ะ เป็นมุมเหมือนมุมหว่างหั้นล่ะนะคะ นี่แบบนี้ล่ะ โอ้ย สดชื่นแฮง งามงาม เสียดายบ่ได้เอากาแฟมานำ เสียดายบ่ได้เอาชาฮ้อนมานำ ถ้าซั้นก็สิได้นั่งโดนเติบ เพราะว่านั่งอยู่จั่งซี้ ใส่เสื้อส่ำนี้เอาบ่อยู่ค่ะ เพราะว่ามันเย็น ฝนตกหลายมื้อแล้วก็มันเย็นค่ะ เย็นแฮง อิ่ม ปะ ไปกันต่อดีกว่า กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านก็ไปหากินข้าวกินน้ำดีกว่า ลาไปก่อนนะคะ กับวิวงามๆ นี่วิวของสแตนเวลพาร์คค่ะ วิวของสแตนเวลพาร์คนะคะ ลงไปอีกจักหน่อยก็สิลงไปทางใต้ของออสเตรเลียค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าก็ทุกวันไปกับพัชรี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนะคะ แล้วก็กดติดตามทางช่องยูทูบให้นำค่ะ พ้อกันใหม่ ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวทางใดสิเก็บภาพบรรยากาศงามๆ มาฝากนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ อยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดกะเมมเอาไว้ ลงเอาไว้นะคะ ก็สิพยายามเข้าไปเบิ่งนะคะ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ